สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูปั๊มมหัศจรรย์กับมอเตอร์มหัศจรรย์สูบน้ำนะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ กับหนึ่งวัตต์นะครับ อ่าหนึ่งแผงนะครับหนึ่งแผง มีปั๊มชักขนาดหนึ่งนิ้วครับ ติดกับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ บ่อบาดาลน้ำอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะ อ๋อไม่ร้อนร้อนไหม ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ พัดลมระบายความร้อนครับ ปั๊มขนาดหนึ่งนิ้วครับปั๊มชักหนึ่งนิ้ว ดูน้ำครับ ส่งไปไหนครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งติดตั้งนะครับก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็เลยใช้ท่อสองนิ้วเป็นท่อส่งขึ้นไปก่อนนะครับ ระหว่างที่รอ อ่าท่อแป๊บขนาดหนึ่งนิ้วมานะฮะ ดูครับ ส่งไปไหนครับน้ำไหลหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ส่งมาลงบ่อครับ ส่งมาลงบ่อ โน่นละบ่อ ประมาณ ใช้ท่อแป๊บ เก้าเส้นนะครับเก้าเส้นเส้นละสี่เมตรนะ ก็ไม่น่าใช่ มาดูน้ำครับ ทางออกน้ำ ไหลไม่ไหล อ่า อ๋อไหลครับไหลครับ น้ำ เนี่ยสูบลงบ่อ อ่าโอเคครับผม